สวัสดีครับผมเจ้าหน้าของ Re-Fav ครับ วันนี้ก็นะ เหนื่อยใจนิดนึง <laughs> วันนี้ขอเดือดหน่อยนะเดือดเกี่ยวกับ พวกเอฟเฟกต์ของกีตาร์ต่างๆนะสำหรับน้องหลายๆคนที่ มีสอบถามเข้ามาแล้วก็มีความคิดที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายเนาะเกี่ยวกับ เอฟเฟกต์ของกีตาร์ที่เราจะ ต้องการจะใช้ว่างั้นเถอะนะ ผมก็มีคำถามหลากหลายเหมือนกันกับ การใช้งานของแต่ละท่านมากกว่าเนาะ เออบางคนก็ เอาจริง หลายคนน่ะไม่ได้เป็นมือกีตาร์ที่เป็นนักดนตรีมืออาชีพที่เอาไว้ใช้งาน หรือว่าจะเอาไว้ เอ่อทำ cover เพลงหรืออะไรประมาณนั้นนะอันนี้มันมันจะจะตอบโจทย์ในคนละมุมนะก็จะมีหลายคนที่แบบอยากให้ผมทำรีวิวพวก เอฟเฟกต์กีตาร์ต่างๆมากมายหลากหลายผมก็จะมีคำถามอยู่ในใจตรงที่ว่า เอ๊ะ แล้วน้องอยากจะได้กี อ่าเอฟเฟกต์กีตาร์เนี่ย มันเป็นแบบไหนกันแน่ประมาณนั้น <laughs> มันก็เรียกว่ามัน มันมันไม่พบจุดจบนะเนื่องจากเรา หาข้อมูลอยู่ตลอดเวลาประมาณนั้นเราจะรู้สึกว่าแบบ เออสิ่งที่เราหาเนี่ยมันดีเปล่ามันดีเปล่ามันดีเปล่าอยากให้ลองให้ ประมาณนั้นนะจริงๆแล้วผมก็ คือเหมือนผมก็เป็นคนแบบกวนตีนมานะฮะทางนี้ว่าพูดคำหยาบนิดนึงเป็นคนแบบกวนประสาทนิดนึงต้องบอกว่า ไม่ว่าจะเอฟเฟกต์กีตาร์รุ่นไหนๆรุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่นโบราณรุ่นก้อนรุ่น F multi effect หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะ จำลองเสียง ไอ อง ไอ อาร์ นู่นนี่นั่น cab เคิร์ฟ ได้ต่างๆนานา เราเข้าใจมันหรือเปล่าแค่นั้นก่อนนะถ้าเราเข้าใจที่เราจะใช้งานของมันที่มันเป็นปัญหาของเราหรือเปล่านะในเบื้องต้นอันนี้ผมตอบแบบ คืออยากให้เข้าใจจริงๆไม่อยากแบบว่ากวนประสาทอะไรขนาดนั้นนะแต่อยากให้เข้าใจว่า ถ้าเราซื้อมาเราต้องการจะใช้อะไรกับมันมากกว่าถ้าบอกว่าเราอยากเป็น มือกีตาร์ที่เป็นเขาใช้งานเป็นมืออาชีพอะเนาะ ส่วนหนึ่งที่ต้องใช้งาน บางอย่างอ่ะมันผมเห็น เอาเมื่อกี้จากประสบการณ์นะที่เคยเห็นมาสมัยที่เราแบบเอาผมก็เคยเล่นดนตรีกลางคืนแบบโอ้ยตั้งแต่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะ อายุตอนนี้ก็สี่สิบห้ามันต่างกันค่อนข้างจะเยอะแล้วล่ะ แต่ยุคก่อนๆนู้นน่ะพี่เขาก็ใช้พวก multi effect หรือบางคนไม่มีมันไม่มีเอฟเฟกต์เลย มีแค่ ก้อนครับประมาณสักสองก้อนอะไรเงี้ยครับสองสามก้อนนะประมาณนั้นน่ะเป็นคอรัสเป็น delay เป็น เสียงแตกตู้อะไรเงี้ย ที่เขามีมาตู้ Marshall มั่งตู้อะไรบ้างเขาก็เล่นกันได้อะเขาไม่เห็นจะมีปัญหาเลยเลยที่บอกว่าจะต้องแบบใช้ เอฟเฟกต์ที่มันมีเสียงเยอะแยะมากมายก็โดยปกติแล้วถ้าบอกว่า ในกรณีที่เราไปเล่นดนตรีกลางคืนเนาะ มันมีสักกี่เพลงอะที่เราจะใช้ เสียงเอฟเฟกต์เยอะแยะมากมายเช่น Flanger อะ เราเคยเจอ น้อยมากที่เพลงอันไหนที่เขาจะใช้ flanger เสียง ไปมา น้อยมากมันก็มีเพลงอะไรถ้าบอกเรานึก นึกถึงก็มี ไม่กี่เพลงอะน้อยๆมากเลย <laughs> ที่จะมีใช้ flanger ประมาณนั้นนะ มันก็ไม่จำเป็นผมว่ามองใน feel ประมาณนั้นนะ ในความหมายของเราอะเราต้องตอบตัวเองได้ก่อนว่าเรา เล่นอะไรอยู่ประมาณนั้นมากกว่านี้ผมไม่เชิงว่าเดือดนะนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยน้องๆหลายคนก็จะเยอะเกินไปนิดนึงตรงที่แบบรู้สึกว่าแบบ ผมอยากจะอะไรให้มันตอบโจทย์นู่นนี่นั่นมากมายเออ แล้วทุกวันนี้เราเล่นอะไรอยู่อ่ะเราก็ไม่ได้แบบ จะเล่นอะไรมากมายขนาดนั้นนะว่างั้นเถอะแต่ถ้าบอกว่าเราอยากได้เสียงที่มันเยอะแยะแล้วก็ไป multi effect ก็จบแค่นั้นเอง multi effect เสียงดีๆมากมายมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดหรืออะไรก็แล้วแต่รุ่นเก่าๆก็ทำได้เหมือนกันเพราะว่าเขา ทำมาเพื่อรองรับเสียงที่มันประหลาดประหลาดเพราะอะไรรู้เปล่า เสียงประหลาดประหลาดเนี่ยที่เขาทำเยอะๆมากมายมันเหมาะสำหรับคนที่ arrange มากกว่าคนที่แต่งเพลงคนที่อยากได้เสียงที่มันแบบ มากกว่าคนปกติอะว่างั้นเถอะเหมือนเรา อยากจะแต่งเพลงเพลงหนึ่งเรามีอยู่ในหัวแล้วเราอยากได้เออ เหมือน เสียงที่มันแยกไปมาซ้ายขวา อะไรเงี้ยเหมือนอย่างที่บอก flanger phaser อะไรประมาณนั้นที่มันเป็นสเตอริโออะไรประมาณเนี้ยมันก็ได้ feel ประมาณนั้นอันนี้มันต้องอยู่ในมุมของคนที่แต่งเพลงเนาะ arrange แต่ถ้าบอกว่าคนในมุมมองของที่คนที่เล่นดนตรีทั่วไปเนี่ย นั่งปรับปรับไปทำไมวะ <laughs> ประมาณนั้นมากกว่าแต่ก็เพลงน้อยเพลงที่จะทำแบบนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะถูก บันทึกเสียงแล้วก็ แก้ไขด้วย plug-in ซะมากกว่านะฮะเพราะว่าเขาอัดปกติแหละแล้วก็ใช้ plug-in เข้าไปให้มันเป็นเสียงแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นบางอย่างเอฟเฟกต์ปกติมันก็อาจจะทำไม่ได้ประมาณนั้น อันนี้ในกรณีที่เราอยากจะ เป็นคนคนนั้นในการที่เราจะเล่นเป็นมือกีตาร์คนนั้นที่เขาใช้เอฟเฟกต์แบบนั้นนะประมาณนั้น แต่โดยปกติส่วนใหญ่เพลงทั่วๆไป มันก็มีอะไรอะ rhythm กับโซโล่ ใช่ไหม rhythm กับโซโล่มีแค่นี้เอง เสียง clean เสียงแตก เสียง crunch เสียง crunch ก็คือว่าเสียงแตกอยู่ดี มีแค่เสียง clean กับเสียงแตกแค่นั้นเอง เราจะไปแตกอะไรอะแตกแล้วก็โซโล่ใช่ไหม มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย reverb delay chorus มีอยู่แค่นี้ อย่างเพลง คนที่เป็นเล่นแนวอีสานหน่อยก็ phaser อะไรของเขานะประมาณนั้นเขาก็จะมีวิธีการปรับของเขาที่เหมาะสมกับพวกพิณพวกอะไรประมาณนั้น ก็แล้วแต่ที่ความที่ต้องการแต่เราใช้เอฟเฟกต์เยอะกันมากมายขนาดไหนอ่ะเราถึงจะไปสนใจลงลึกขนาดนั้นว่าเอ๊ะเอฟเฟกต์ตัวนี้มันราคามันมันสมดุลอะไรกับประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวนี้เรามาดูเนี่ยเหมือนเอาเอฟเฟกต์ที่ผมมีอ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกัน นี่ ประมาณนี้เนาะนี่ อันนี้ Boss จิกร้อย ราคาก็ สองหมื่น กว่าใช่ไหม Boss เอ็ม อี ยี่สิบห้ามันก็ หกพัน กว่าบาทเอฟเฟกต์ก้อนไอ้นี่ตัวนี้ก็แพงหน่อย นี่น่าจะ ห้าพัน หรือเท่าไหร่วะจำไม่ได้เหมือนกันจำ ห้าพัน หรือ แปดพัน ไม่รู้อะจำไม่ได้วะจะราคาอันนี้ก็ ตอนนี้ราคามือสองมันก็พันกว่าบาทเนาะผมจำไม่ได้เหมือนกันก็พันกว่าบาทถึงราคามือใหม่ก็ สองพัน กว่าๆเลยนะ ตรงนี้ก็ สองสามพัน สี่พัน อันนี้พันกว่าบาทอย่างเงี้ย แล้ว แล้วแล้วไงอะ <laughs> ประมาณนั้นผมก็บอกว่ามันแล้วไงอะมันคุ้มค่าอะไรยังไงมันความรู้สึกมันคืออะไรกันแน่ที่เรา เราเรารู้สึกว่าเฮ้ยไอเนี้ยมันตอบโจทย์ชีวิตเราเหรอประมาณนั้นผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเอฟเฟกต์นะจริงๆแล้วอ่ะโดยปกติเวลาถ้าบอกว่าเราจะอัดเพลงหรือทำเพลงอะไรก็ได้มันมีอะไรที่ตอบโจทย์มากมายมากกว่านั้นมันก็เป็นพวก plug-in พวกอะไรในคอมพิวเตอร์ใช้ทีเดียวจบมันไม่ต้องเอามาหาวิธีที่จะเอาเอฟเฟกต์นี้มาใช้เนื่องจากเราไม่ได้เล่นสดเนาะเราไม่ได้ไปเล่นตาม วงตามอะไรประมาณนั้นนะมันนานเกินไปแล้วเนี่ย พวกนี้ พื้นฐานหลักๆเราก็มีอยู่แค่เสียงแตกกับเสียง เอ่อเสียง clean นั่นแหละมีแค่นี้จริงๆถ้าเราจะเล่นผสมเสียงอื่นให้มันดูรู้สึกว่ามันมีอะไรมากขึ้นแต่สุดท้ายมามันก็มีอยู่แค่ พื้นฐานเดิมๆนะฮะในการเล่นนะไม่ว่าจะเป็น อ่ะแทงจีอย่างเงี้ย อ๋อเสียงมัน จำลองนู่นนี่นั่นได้มากมาย แล้วไงผมก็นึกอยู่ว่ามันแล้วไงวะจำลองไปแล้วมันก็เท่านั้นอ่ะเพราะสุดท้ายมา มันอาจจะง่ายตรงที่เรารู้สึกว่าเสียงมันดีแล้วมากกว่า แต่สุดท้ายมันไม่พ้น เราต้องไปปรับอยู่หน้างานอยู่ดีนะเราต้องไปปรับแอมปรับอะไร ให้มันเหมาะสมกีตาร์แต่ละตัวเรามาเสียบมันก็มีความต่างกันจะมีเสียงแหลมเสียงเบาเสียงทุ้มอะไรแล้วก็ต้องมาปรับอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ตัวไหน มันไม่มีอะไร perfect สุดท้ายมันเราก็ต้องมาเข้าใจเรื่องการปรับทุ้มกะทุ้มกลางแหลมอยู่ดี <laughs> ประมาณนั้นไม่ว่าจะมีเอฟเฟกต์อยู่ก้อนเดียวสมัยอดีตผมอย่างที่บอกอ่ะผมเคยเห็นพี่เขาเล่นนะที่ว่าวงโอ้โห เล่นออกมาแล้วเสียงโดดเด่นเสียงดีมากเขามีเอฟเฟกต์อยู่ก้อนเดียวคือ Overdrive เขามี Overdrive ก้อนเดียวเนี่ยแต่ผมเป็นของผมเป็น โอ เอส สองนะมี Overdrive กับ Distortion ในตัวแต่เขามี Overdrive ตัวเดียวจริงๆ แล้วก็เขาก็สามารถเล่นกับตู้ที่เขาเปิด Reverb เล่นได้ก็ไม่เห็นเสียงเขา โอ้โคตรดีอ่ะเขาจะเล่นเพลงอะไรก็แล้วแต่ ดีหมด นั่นน่ะสิ มันไม่ได้แปลว่าอยู่ที่เอฟเฟกต์นะมันอยู่ที่คนเล่นถูกป่ะ คนเล่น มีฝีมือมากขนาดไหนก่อนระดับหนึ่งแล้วเข้าใจเรื่องการปรับเอฟเฟกต์มากขนาดไหนนะทำให้แบบว่าเราเล่นปกติ เสียง clean ออก clean ตู้ อยากจะ drive ก็ drive ตู้ อยากจะ boost ก็เอานี้ไป boost ใช้ reverb จากตู้ คุ้มแล้วแค่นี้มันจบแล้ว มันไม่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้ว ในกรณีที่คนเล่นดนตรีกลางคืนนะ ผมว่า เขาก็ทำได้ขนาดนั้นเลยนะฮะ นอกจากว่า แนวเพลงของแต่ละคนอาจจะมีความแตกต่างที่จะต้องใช้เอฟเฟกต์ที่มันหลากหลาย เสียงที่มันแปลกๆ มันก็ต้องไป support ตรงนั้นขึ้นอยู่กับว่าแนวเพลงที่เราจะเล่นอะประมาณนั้นอะเราจะเล่นแนวไหน แต่ถ้าบอกว่าเราไม่มีเป้าหมายเลยที่จะเล่นแนวไหนก็จริงๆอะ โอ้ย multi-effect ตัวเดียวจบ ราคาเท่าไหร่ก็ได้ ผมว่ามันก็เล่นได้หมดอะเออเราไม่ต้องบอกว่าค่ายไหน ไม่ต้องบอกว่าเป็น Boss หรือว่าไม่ต้องบอกว่าเป็น Zoom หรือเป็น Tube Screamer เสียงดีเสียงนู่นเสียงนี่ เล่นรวมกับวง ผมว่าไม่ ไม่ต่างกัน ไม่ต่างกันเลยนะฮะเราแยกออกเปล่าอ่ะเวลาเขาเล่นรวมกันอะ ประมาณนั้นอะเวลา เราเล่นดนตรีรวมกันอะเอฟเฟกต์ ลองไปดูคอนเสิร์ตดีกว่า เขาเหยียบเอฟเฟกต์ต่างๆมากมายหลากหลายอะเราแยกออกเปล่าว่าเขาเหยียบอะไรอยู่ ไม่ออกเราก็ได้ยินแค่ clean กับแตก clean กับแตก reverb chorus อะไรประมาณนั้นนะนะ ที่เสียงที่มัน มีความโดดเด่นชัดเจนแค่นั้นแต่ถ้าบอกว่าเขาจะเสียงแตกเสียงแตกอะไรวะแรดเหรอ fuzz เหรอหรือ อะไรเหรอถ้าเราไม่ไปหาข้อมูลเราก็ไม่รู้อยู่ดีประมาณนั้น จริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นที่บอกว่าเราจะเล่นจำเป็นจะต้องเหมือนกับ ศิลปินประมาณนั้นนะในความหมายมันก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมของการเล่นแค่นั้นเองแต่ถ้าบอกว่า ซีเรียสมากๆก็ต้องไปตามหาเขาเองนะว่าเขาเล่นเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะแต่ถ้าบอกว่าไม่ได้ซีเรียสมันก็มีแค่นี้เสียงแตกเสียง clean ผมก็มองว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ไม่ต้องซีเรียสมากอย่างตัวที่ เออโอ้ยอะไรนะ รุ่นใหม่ที่มันจำลองเสียงได้ มัน work กว่า เอฟเฟกต์รุ่นเก่าๆอะไรต่างๆ ผมก็เห็นบางอย่างที่บอกอะบางคนก็ใช้แตกตู้บางคนก็อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เล่นได้หมดนะมันก็อยู่ที่ผู้เล่นมากกว่าที่เขาจะ เลือกตามความเหมาะสมจะใช้อะไร reverb ตู้ก็มีเห็นไหมบางตู้ก็เป็น เอฟเฟกต์ในตัวนะ combo อะไรประมาณนั้นนะ ได้แล้วพอแล้วไม่ต้องไปสรรหาจริงๆแล้วไม่ต้องไปสรรหาอะไรมากมายเรามีเอฟเฟกต์ที่เป็น combo ที่มันสามารถที่จะมีเอฟเฟกต์ในตัวแบบหลายๆตัวหมุนเลือกได้นะ พอแล้ว ใช้ของที่เรามีอยู่ให้มัน คุ้มค่าที่สุดนะสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ ลองเล่นดูจะบอกว่าเออเสียงกีตาร์ผมเออเสียงแอมผมเสียงไม่ดีเลย ใครบอกอ่ะ <laughs> ใครบอกเราตัวเองเราบอกใช่ไหมแต่ทำไมคนอื่นเขามาปรับอ่ะถ้าบอกเขาเป็นมือกีตาร์ที่เขาเล่นแบบ อยู่ทุกวันเล่นกลางคืนเนี่ยทำไมเขาปรับได้เสียงดีอ่ะไม่ว่าจะเป็นแอมอะไรเขาก็ปรับเสียงดีเพราะมันอยู่ที่อะไรอยู่ที่หูเขาใช่ไหม หูเขาเขาได้ยินเสียงที่มันเป็นมาตรฐานนะเสียงมันดีตามมาตรฐานที่เราได้ยินมากกว่านะฮะแอมทุกอย่างที่เขาสร้างขึ้นมาผมว่าดีหมดนะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตู้แอมที่มันมีเอฟเฟกต์ในตัวดีแล้ว เราปรับได้ดีแล้วหรือยังนะไม่จำเป็นต้องไปลงทุนอะไรเพิ่มไม่จำเป็นต้องไปหาอะไรเพิ่มไม่จำเป็นต้องไปสนใจว่าไอ้นี่รุ่นใหม่มันจะ perfect กว่าไม่ใช่สุดท้ายเราก็ต้องมาปรับอยู่ดีหลายหลายคนเอาง่ายๆอะไรคนเจอพวกจำลองเสียงต่างๆก็มีปัญหาเหมือนกันไม่ใช่บอกว่าไม่มีปัญหาเจอแล้วก็ ไปไงต่อวะ <laughs> เจอกีตาร์แล้วทำไมผมปรับแล้วเสียงมันจี่เพราะแบบเสียงมันแบนเสียงมัน จมเสียงมันนู่นนี่นั่นหลากหลายปัญหา ปัญหาก็ไม่ได้มาจากอุปกรณ์เนาะ อุปกรณ์เขาก็ ถูก คิว ซี ถูกสร้างมา อยู่แล้วอ่ะมันอยู่ที่เราหรือเปล่าเราต้องถามตัวเองก่อนเฮ้ย ลอง หาเพื่อนมาช่วยปรับ เฮ้ยถ้าปรับแบบนี้เราชอบหรือเปล่ามันก็สุดท้ายอยู่ที่ความชอบแหละเราชอบแล้วอ๋อเสียงแบบนี้เราชอบแนวเพลงอยากเล่นแบบนี้เราชอบอะไรก็ได้หมดจริงๆมันไม่มีวันจบหรอกเพราะว่าเนื่องจาก เขาทำมามันมีแค่เสียงแตกกับเสียงคลีนนั่นแหละนะไอ้พวกอื่น modulation อะไรต่างๆก็ เป็นตัวเสริมอ่าเป็นสีสันว่างั้นเป็นสีสันเราอยากได้สีสันเพิ่มเติมแล้วก็ไป multi effect แค่นั้นเองมันก็มีให้ครบทุกอย่างแค่นั้นนะไม่ต้องซีเรียสกับการเลือกเอฟเฟกต์ประมาณนั้นผมอยากซื้อตัวนี้ดีไหมซื้อตัวนั้นดีไหมซื้อนู้นดีไหมตัวนั้นดีไหมตัวไหนดีกว่ากันตรงนั้นดีกว่ากันไหมตัวนี้ดีกว่ากันนะ <sighs> ต้องใช้คำว่าเฮ้อ สนใจทำไมอ่ะเราก็สนใจแค่ว่า พร้อมหรือเปล่าพร้อมที่จะจ่ายเงินแก่ตัวนี้หรือเปล่า จบแล้วเราอยากได้ตัวนี้ ชอบเสียงตัวนี้เหรอ ชอบเสียงเพราะอะไรเพราะเขารีวิวเหรอไม่ใช่ บางคนรีวิวไม่เท่ากันบางคนรีวิวไอ้นี่มันฟังดูดีบางคนนี้ก็ชอบอยู่ที่หูเราไงอยู่ที่หูเราเราได้ยินแบบไหนเราชอบแบบนั้น ก็แล้วแต่ไงซื้อซื้อตามนั้นทุกอย่างทำได้หมดแหละ เสียงตัวเนี้ย เหมือนกับเอาจะบอกว่าไม่จำลองก็ไม่ได้นะนะเหมือนอย่าง Boss จี เอ็กซ์ ร้อยอย่างเงี้ย ข้างในอ่ะเราไปดูข้อมูลเขาเขาก็จำลองพวก Mesa Boogie จำลองพวกอ่า Orange พวกอะไรเหมือนกันอ่า ที่มันเป็นแอมเป็นอ่าไมค์จ่อ เอส เอ็ม ห้าสิบเจ็ด นู่นนี่นั่นเขาจำลองอยู่ในนี้นี่เหมือนกัน แต่แค่เขาไม่ทิ้ง character ของของเขาแค่นั้นเอง แต่พอสุดท้ายมาคนต้องบอกว่า คือด้วยความที่ปรับยังไม่ถึงจุดที่มันจะ เป็นจุดนั้นอะประมาณนั้นมี เขาก็เลยมองว่ากูแพ้ละ เพราะว่า <laughs> มันเรายังปรับไม่ถึงอะแต่กูไปไม่ได้ละประมาณนั้นรู้สึกว่า อยากได้อะไรที่มันง่ายง่ายง่ายมากกว่านั้นผมก็รู้สึกว่า ใช้ของเราก่อนเนาะผมก็อยากบอกน้องๆทุกคนนะ เรามีอะไรอยู่อะไม่ต้องซีเรียสเรามีแล้ว ใช้ให้มันคุ้มค่าก่อนลองปรับให้มันจนสุดๆลองทำความเข้าใจกับมันในสิ่งที่เรามีอยู่ไม่ต้องไปสรรหาพอเราเจอ อะไรใหม่ๆอ่ะมันก็คือการเริ่มต้นใหม่ถูกไหมเราก็เริ่มต้นใหม่ คิดใหม่ทำใหม่อ่านข้อมูลใหม่หลายๆคน ซื้อมาไม่เคยเปิดข้อมูลคือไม่เคยเปิดแมนนวลอ่านเลยไม่เคยดู ว่ามันเริ่มต้นยังไง starter ยังไงไม่รู้เลย มาเสร็จปั๊บกูจะเอาแม่งเสียบปั๊บแล้วก็ให้มันเสียงดีเลย มันก็คงไม่ได้ดั่งใจขนาดนั้นประมาณนั้นทุกอย่างมันก็ต้องมีการ เรียนรู้นั่นเองนะฮะผมว่าซื้อเครื่องใหม่ไม่เท่ากับเรามีเครื่องเก่าที่เรา รู้จักมันมานานแล้วถ้าเรารู้จักมันมานานแล้วเราจะเข้าใจมันว่าอ๋อ แบบนี้ไปได้ต่อไหมมันสุดแค่ไหนมันไปแค่ไหน ไปอย่างที่เราต้องการหรือเปล่าถ้ามันไม่ไปแบบไปจนสุด แบบที่เราต้องการไม่ได้ up level ขึ้นมาแบบนั้นถึงจะคุ้มค่านะฮะอย่าเพิ่งไปยอมแพ้กับตัวเองว่า มันไม่ได้แล้วมันไปไม่ได้แล้วประมาณนั้นนะ ไม่ใช่มีอะไรดีกว่ามันเท่าเทียมเสมอกันหมดนั่นแหละอยู่ที่ผู้ใช้งานแค่นั้นเองเนาะอย่าไปซีเรียสจริงๆต้องบอกว่างั้นแล้วก็บอกว่าอย่าไปหาข้อมูลอะไรนอกจากอุปกรณ์ที่เรามีก่อนถ้าบอกว่า เรามีแล้วยังปรับไม่ได้อะตัวใหม่มาแม่งก็เหมือนกัน <laughs> จริงๆตัวใหม่มาเราก็ต้องมาปรับอยู่ดีมันก็เหมือนกันนั่นแหละเราอาจจะไม่ถูกใจไปซะทุกอย่างอ่ะมันก็ไม่ได้เราต้องเรียนรู้จริงไหมโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนี่มันอาจจะเป็นเรื่องการระบายนิดนึงนะสำหรับหลายๆท่านที่สอบถามมาว่าตัวนู้นตัวนี้ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นดีกว่ากันไหมไอ้นู่นดีกว่าไหมนี่ก็ดีกว่าไหมผมก็จะบอกว่า <laughs> มันเหมือนกันน่ะจริงๆแล้วมันเหมือนกันมันไม่ได้แตกต่างกันมากแตกต่างกันจะอาจจะเรื่องของ output ที่ออกมาสัญญาณเสียงมันจะมีความดังกว่าความเข้มข้นกว่าความชัดเจนกว่าอะไรประมาณนั้นก็แค่นั้นเองแต่จริงๆถามว่าเวลาเราไปใช้งานจริงเราต้องการประมาณหรือเปล่าเราต้องการแบบว่าเสียงแบบคมชัดขนาดนั้นมันก็ไม่เชิงเพราะว่าสุดท้ายมามันไม่ได้จบที่อุปกรณ์เดียวมันไปจบหลายๆอุปกรณ์มันต้องผ่านมิกเซอร์ผ่านอะไรใหญ่โตมโหฬารอีกก็มีเหมือนกันที่เราสามารถที่จะปรับแต่งได้อีกมากมายหลากหลายนั่นเองเนาะ โอเค ตอนนี้ก็อยากจะน้องๆหลายคน ที่สนใจที่อยากจะซื้ออุปกรณ์ใหม่ๆผมกลับมองว่า ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ให้เต็มที่ก่อนแล้วก็เรา set up จนมันรู้สึกว่าถ้าเราไม่ใช่คน artist นะไม่ใช่คนที่แต่งเพลงเขียนเพลงที่อยากได้เสียงเพลงเสียงต่างๆที่มันแตกต่างจากคนอื่นมากมายเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรที่รองรับได้เนาะ มันก็จบแล้วเอฟเฟกต์ multi effect ทุกตัวมันมีเสียงเหมือนกันหมดอะนะประมาณนั้นนะแต่ว่า จะผสมกันยังไงให้เป็นมืออาชีพได้แต่ถ้าบอกว่าเราเป็นคนที่เล่นเพลงของคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเล่นเพลงคนนู้นแกะเพลงคนนั้นทำเพลงคนนี้อยากได้เสียงของคนนั้นอยากได้พื้นฐานก็มีแค่ clean กับเสียงแตก จะใส่ delay reverb chorus อะไรก็แล้วแต่ มีอยู่แค่นี้ เสียงวนๆเราก็ต้องไปเข้าใจมันว่าไอเสียงที่เรา เอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันอ่ะมันมาจากเสียงอะไรแค่นั้นเอง มันไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วพื้นฐานหลักๆก็คือ clean กับแตกนั่นแหละ <laughs> พวกนั้นมันคือ สีสันจริงไหมเออแค่นั้นแหละนะก็ ทำความเข้าใจนะฮะเอฟเฟกต์ที่เรามีอยู่ยังใช้ได้ไปอีกนาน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 มากมายไม่ต้องไปเสียเงินซื้อใหม่หรือไม่ต้องพยายามขายของเก่าเพื่อจะซื้อของใหม่ ผมก็ยังเก็บเอฟเฟกต์เก่าๆอยู่เนื่องจากมันก็ใช้ได้ดีอ่ะมันมีปัญหาอะไรประมาณนั้นแค่นั้นเองถ้ามันนงว่าวันหนึ่งมันเสียก็คง เอามาวางไว้สวยๆนะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราละอ่ะโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆมือใหม่ด้วยแล้วก็หรือหลายๆท่านที่อาจจะคิดอีกแนวมุมมุมรูปมุมรูปรูปแบบหนึ่งประมาณนั้นผมก็อยากจะให้เป็นไอเดียเนาะประมาณนี้นะคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ